สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลเรื่องกีฬาไอซ์สเก็ตหรือ Figure Skating สำหรับเด็กๆกันนะคะ
ครับผม
คือจากข้อมูลที่ได้มานะคะ กีฬานี้แบบดูภายนอกอาจจะสวยงาม สง่างาม นุ่มนวลอะไรแบบนี้
ใช่ครับ ดูดีเลย
แต่จริง ๆ แล้วแก่นแท้ข้างในเนี่ยคือความมุ่งมั่นแล้วก็การฝึกฝนที่เอ่อค่อนข้างหนักหน่วงเลยทีเดียวค่ะ
จริงครับ ไม่ใช่เล่น ๆ เลย
แหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากบทความชื่อ Ice Skate สำหรับเด็ก กีฬาแห่งความมุ่งมั่นที่นุ่มนวลนะคะ
อืม
เราจะมาดูกันว่าข้อมูลนี้บอกอะไรเราบ้างเกี่ยวกับประโยชน์จริง ๆ ต่อพัฒนาการเด็กๆ แล้วก็ใครกันนะที่น่าจะเหมาะกับกีฬานี้
อืม
แล้วก็เอ่อพ่อแม่ผู้ปกครองจะสนับสนุนลูกๆ ได้ยังไงบ้าง
ครับผม
เริ่มกันที่ตัวกีฬาเลยดีกว่าไอซ์สเก็ตสำหรับเด็กเนี่ยจริง ๆ มันคืออะไรคะ
ครับ ก็คือการผสมผสานกันเนาะระหว่างการเคลื่อนไหวบนลานน้ำแข็ง การทรงตัว แล้วก็มีเรื่องศิลปะเข้ามาเกี่ยวด้วย
อ๋อค่ะ
จุดเริ่มต้นเลยก็คือพื้นฐานมาก ๆ ครับ เช่น การยืน การเดินบนสเก็ตให้ได้ก่อน
อืม
แล้วก็การหยุด การเลี้ยวอะไรพวกเนี้ยครับ
ค่ะ
แล้วพอพื้นฐานแน่นแล้วก็ค่อยๆ พัฒนาไปสู่ท่าที่มันซับซ้อนขึ้น อย่างการหมุนตัวหรือว่าการกระโดด
ฟังดูเป็นการเดินทางที่ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ครับ เริ่มจากศูนย์จริง ๆ แล้วสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยจากข้อมูลก็คือ ประโยชน์ที่มันซ่อนอยู่ในการฝึกพวกนี้แหละครับ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยคือ เรื่องสมาธิและการควบคุมร่างกายครับ อันนี้ชัดมาก
อ๋อ
คือการที่เราต้องระวังไม่ให้ล้มตลอดเวลาเนี่ย มันเหมือนบังคับให้เด็กต้องมีสติอยู่ตลอด
อืม จริงด้วยค่ะ
ต้องวางแผนการเคลื่อนไหว ต้องปรับสมดุลร่างกายตลอดเวลาเลยครับ
ฟังดูแล้วไม่ใช่แค่เรื่องกายภาพอย่างเดียวนะคะ เหมือนสมองก็ได้ทำงานหนักไปพร้อมกันเลย
ถูกต้องเลยครับ มันเป็นการฝึกทักษะสมองส่วนหน้า หรือ อี เอฟ Executive Function โดยตรงเลยครับ
อี เอฟ นี่สำคัญมากเลยนะคะสำหรับเด็ก
สำคัญมากครับ แล้วก็มีงานวิจัยที่น่าสนใจด้วยนะครับ จาก Journal of Pediatrics Exercise Science ปี สองพันสิบเจ็ด เขาบอกว่าเด็กที่ฝึกไอซ์สเก็ตประมาณ สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์เนี่ย
ๆ ค่ะ
จะมีทักษะการทรงตัว การตอบสนอง แล้วก็ อี เอฟ ที่ดีกว่าเด็กที่เล่นกีฬาในร่มประเภทอื่น ๆ อย่างเห็นได้ชัดเลย
โห ชัดเจนขนาดนั้นเลย
ครับผม ประโยชน์ถัดมาที่ข้อมูลเขาเน้นย้ำก็คือเรื่องวินัยและความอดทน
อันนี้น่าจะเห็นภาพง่ายนะคะเพราะกีฬานี้ล้มบ่อยแน่
ใช่เลยครับ คือการเรียนรู้มันเกิดจากการล้ม แล้วก็ต้องลุกขึ้นมาใหม่ซ้ำๆแบบนี้แหละครับ
ๆ อืม
เด็กจะได้เรียนรู้ด้วยตัวเองเลยว่า ความพยายามเนี่ยมันสำคัญกว่าความสำเร็จในทันทีนะ
ค่ะ
มันเชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่อง growth mindset ด้วยครับ
อ๋อ ที่ว่าความพยายามพัฒนาความสามารถได้
ใช่ครับ ทัศนคติที่เชื่อว่าความพยายามสำคัญกว่าพรสวรรค์ ซึ่งข้อมูลก็อ้างอิงงานวิจัยจาก Psychology of Sport and Exercise ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ที่พบว่าไอซ์สเก็ตเนี่ยช่วยสร้างทัศนคติแบบนี้ได้ดีจริง
การเรียนรู้ผ่านการล้ม ฟังดูเหมือนเป็นบทเรียนชีวิตที่สำคัญมากๆเลยนะคะ
ๆ จริงครับสำคัญมาก นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องบุคลิกภาพและความมั่นใจด้วยครับ
อันนี้มายังไงคะ
ก็มาจากการฝึกการแสดงออก การยืดตัว การควบคุมท่าทางให้ดูสง่างาม
อ๋อ พอทำได้ก็ภูมิใจ
ใช่ครับ พอเคลื่อนไหวได้สวยงามตามที่ฝึกมา ก็เกิดความภูมิใจในตัวเอง ในร่างกายตัวเอง
ค่ะ แล้วก็เรื่องร่างกายโดยตรงล่ะคะ กล้ามเนื้ออะไรพวกนี้
แน่นอนครับ อันนี้ชัดเจน ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่เยอะมาก โดยเฉพาะแกนกลางลำตัว ขาแล้วก็หลัง
อืมอืม
รวมถึงการประสานงานของอวัยวะต่างๆ ด้วยครับ ตามือเท้านี่ต้องทำงานสัมพันธ์กันในระดับที่สูงมากเลย
โห ประโยชน์รอบด้านจริง ๆ ค่ะ แล้วจากข้อมูลที่ได้มามีลักษณะเฉพาะของเด็กที่อาจจะเหมาะกับกีฬานี้เป็นพิเศษไหมคะ แบบว่าถ้าลูกเราเป็นแบบนี้น่าจะชอบ น่าจะไปได้ดี
ครับข้อมูลก็ชี้ไปที่กลุ่มเด็กที่เอ่อชอบเคลื่อนไหวร่างกายอยู่แล้ว แต่ก็มีความอ่อนโยนในตัว
ค่ะ
คือไม่ได้ชอบการปะทะรุนแรงนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
หรือเด็กที่มีพลังงานเยอะๆ แต่ผู้ปกครองอยากให้ได้ฝึกสมาธิ ฝึกวินัย หรือสร้างความมั่นใจให้มากขึ้น
อืม
รวมถึงเด็กที่ชอบความท้าทาย แต่เป็นความท้าทายแบบที่ไม่ใช่การแข่งขันที่ต้องเอาชนะกันอย่างเดียว
ค่ะ แล้วเรื่องอายุล่ะคะ ควรเริ่มตอนไหนดี
แหล่งข้อมูลเขาแนะนำว่าช่วงอายุประมาณ สี่ถึงหก ขวบเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับ
อ๋อ สี่ถึงหก ขวบ
ครับ เพราะเด็กช่วงวัยนี้จะเริ่มควบคุมกล้ามเนื้อได้ดีขึ้นระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็มีสมาธิพอที่จะฟังครูสอนได้บ้างแล้วครับ
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้มาถึงมุมของผู้ปกครองบ้าง แหล่งข้อมูลนี้ให้คำแนะนำไว้อย่างไรบ้างคะ ในการสนับสนุนลูก
ครับ มีแนวทางที่ทำได้จริงเลยครับ อย่างแรกเลยคือ เริ่มจากคลาสทดลองก่อน
ๆ อ่า ใช่ใช่ดูว่าชอบจริงไหม
ใช่ครับ ดูว่าชอบจริงหรือเปล่า ไม่จำเป็นต้องรีบลงทุนซื้ออุปกรณ์แพงๆ ตั้งแต่แรกเลย
ค่ะ
ข้อต่อมาที่สำคัญมากคือ การสนับสนุนทางใจเป็นหลักเลยครับ
อืม อันนี้สำคัญ
ใช่ครับ ไม่กดดันลูก เข้าใจว่ากีฬานี้มันมีทั้งวันที่ทำได้ดี แล้วก็วันที่อาจจะยังทำไม่ได้ ล้มลุกคลุกคลาน
ค่ะ
ก็ให้กำลังใจที่ความพยายามของเขาเป็นสำคัญครับ
การชื่นชมที่ความพยายามนี่สำคัญกว่าผลลัพธ์สุดท้ายอีกนะคะบางที
ใช่เลยครับ ข้อมูลเน้นมากๆว่าให้ชื่นชมที่พัฒนาการแล้วก็ความพยายาม
ค่ะ
เช่นแค่เขากล้าที่จะลองเดินเองบนลานน้ำแข็ง กล้าลองท่าใหม่ หรือแม้แต่ล้มแล้วยังลุกขึ้นมายิ้มได้เนี่ย
อืม
สิ่งเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ครับ คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ระหว่างทางของเขา
ฟังแล้วรู้สึกดีจังเลยค่ะ สรุปจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาไอซ์สเก็ตสำหรับเด็กก็เป็นกีฬาที่มอบการเติบโตให้ครบเลยนะคะ ทั้งร่างกาย สมองแล้วก็อารมณ์
ครับผม
เป็นการเติบโตผ่านการล้ม ลุก เรียนรู้ เจ็บ แล้วก็ยิ้มได้ ทุกก้าวเล็ก ๆ บนลานน้ำแข็งนี่คือการเติบโตที่สำคัญจริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ แล้วก็มีประเด็นสุดท้ายที่ผมว่าน่าชวนคิดต่อยอดจากข้อมูลนี้นะครับ
ค่ะ ว่ามาเลยค่ะ
คือนอกเหนือจากทักษะทางกายที่เราคุยกันมาทั้งหมดแล้วเนี่ย ประสบการณ์ที่เด็กต้องฝึกฝนสิ่งที่มันดูสง่างามอย่างไอซ์สเกตให้สำเร็จได้เนี่ย
ค่ะ
แต่มันต้องผ่านการล้มซ้ำๆแบบที่มันเอ่อไม่สง่างามเอาซะเลยเนี่ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เข้าใจเลย
ประสบการณ์แบบเนี้ยมันอาจจะหล่อหลอมความยืดหยุ่นทางจิตใจ หรือ resilience ที่แข็งแกร่งให้เด็กได้อย่างไรบ้าง
อืม น่าคิดนะคะ
ในการที่เขาจะต้องไปเผชิญหน้ากับความท้าทายอื่น ๆ ในชีวิต ที่แบบความสมบูรณ์แบบมันไม่ได้เกิดขึ้นง่าย ๆ ในชั่วข้ามคืน
โห เป็นคำถามทิ้งท้ายที่ลึกซึ้งมากเลยค่ะ
ครับผม อันนี้น่าเก็บไปคิดต่อกันจริง ๆ ครับ